ได้สมบัติมาจากอาม่าครับ ลูกค้าจะไปขอแฟนแต่งงาน บอสช่วยตรวจให้หน่อยครับ
โอ้ยน่ารักน่าอิจฉาจังเลยอ่ะอาม่าให้สมบัติเม็ดใหญ่มากดูจากสายตาเปล่าแล้วนะคะ แสงวิ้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 งมากเลย ขอส่องหน่อยนะ เป็นที่น่าดีใจอย่างยิ่งนะคะ มาตรวจด้วยเครื่องตรวจเพชรเพชรเดียมนะคะ ถ้าเครื่องนี้ถ้าเป็นเพชรที่ไม่ใช่เพชรแท้ มันจะไม่ขึ้นว่าตื้อๆสีเขียว diamond เรามาจิ้มกันว่าลุ้นว่าเม็ดนี้คือ diamond หรือเปล่านะคะ มีคาร์บอนไหมมีความร้อนไหม อุ๊ย อย่างนี้อย่าซีเรียสนะ อย่าเพิ่งซีนะ อย่าเพิ่งซีนะ สักครู่หนึ่งเดี๋ยวบอสเช็ดให้ก่อน อุ๊ยบางคนบอกเห็นแล้วตกใจ เช็ดก่อนเพราะบอสมั่นใจมาก เลิศยินดีด้วยค่ะ คุณได้เพชรแท้ แต่เอ๊ะ อย่าเพิ่งดีใจไป แต่รุ่นอาม่าต้องเป็น natural diamond แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าเพิ่งได้มาใช่ไหม มาเลยจ้ะ เรามาตรวจกันนะคะ แต่บอกเลยว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น natural diamond นะคะ แน่นอน อ่ะ เรามาตรวจด้วยเครื่องตรวจตัวนี้ค่ะ ตรวจแยกเพชร ซี วี ดี หรือเพชรแลบกับเพชรแท้ธรรมชาติ เรามาลุ้นกันว่าจะเจอ ซี วี ดี หรือ natural diamond ค่ะ มา โอเค โอเค compare ให้เห็นนะคะ อ่ะ เป็นที่น่าดีใจด้วยนะคะ เทียบสีแล้วฟอร์มนี้มาเลยค่ะ คุณได้รับสิทธิ์เพชร Natural Diamond จากอาม่า ต้นตระกูลนะคะ บอกเลยว่ายินดีด้วยแล้วก็เม็ดนี้สวยมากนะ ส่องไปแทบจะหาตำหนิไม่เจอเลยนะคะ ยินดีด้วยค่ะ หลานรักของอาม่าจะมีแฟนแล้วจะแต่งงานแล้วเร็วๆนี้ค่ะ